จิ๋ม มยุรฉัตร หลงน้องอนาคิณไม่ยอมออกจากบ้านไปไหน ได้หลานเป็นยาใจเสียสามีชีวิตปัจจุบันจิ๋ม มยุรฉัตร หลงน้องอนาคิณไม่ยอมออกจากบ้านไปไหน เป็นผู้จัดอันดับต้นๆของวงการบันเทิงที่มีผลงานออกสู่สายตาประชาชนมากมายสำหรับแม่จิ๋ม มยุรฉัตร เหมือนประสิทธิเวช ซึ่งหลายคนก็จะมองว่าแม่จิ๋มคือมาเฟียของวงการบันเทิง ถ้านักแสดงคนไหนเล่นไม่ดีสั่งปลดเลยทีเดียว อยู่ในวงการมา 50 ปี เป็นผู้จัดอันดับต้นๆของประเทศไทย หลายคนบอกว่าการเป็นผู้จัดเราก็นั่งทำงานในออฟฟิศ ชี้นิ้วสั่งให้ดารามากราบไหว้ หรืออะไรเราบ้าง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวล หลายคนอาจจะเข้าใจผิดทั้งหมด ผู้จัดสมัยก่อน ตอนที่แม่เข้ามาเป็นมันยังไม่เยอะและไม่เรื่องมากเท่าทุกวันนี้ พอเข้ามาเป็นผู้จัดปุ๊บก็จะเริ่มประสาทแตก คนนี้อย่างนั้น คนนั้นอย่างนี้ วันนี้มาไม่ได้ วันนี้ต้องรีบไป แต่สมัยนั้นไม่มี สมัยนั้นคือ คุณต้องให้เราตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม ก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาสุดอบอุ่น ที่ไม่ค่อยจะได้เห็นกันบ่อยนัก สำหรับครอบครัวของนักแสดงผู้จัดละครมากความสามารถรุ่นใหญ่ มยุรฉัตร เหมือนประสิทธิเวช ซึ่งมีลูกสาว จ๋ายศินี ณ นครที่ควงสามีมาด้วย และลูกชาย เจษ ณัฐพงษ์ ซึ่งเกี่ยวก้อยภรรยาและหลานชายตัวน้อยมาร่วมทำบุญขอพรไหว้ศาลหลักเมืองสุดชื่นมื่น โดยจ๋ายศินีได้ออกมาโพสต์ภาพทุกคนแต่งกายด้วยชุดสีขาวพร้อมแคปชั่นว่า เช้านี้ที่ศาลหลักเมือง กับ Maker Family ขอให้เป็นปีที่สดใสของพวกเราทุกคนค่ะ อนาคินเก่งมาก ไม่ร้องงอแงเลย ถึงจะลืมตาไม่ค่อยขึ้นเพราะแดด มีเรื่องตื่นเต้นนิดนึงตอนท้าย เมื่อนิ้วน้อยๆของพี่คินไปจิ้มเข้าพัดลมเล็กๆ ที่คอยเป่าให้อยู่ ทุกคนตกใจกะว่าร้องแน่ ป้าได้แต่แปะแปะทำเป็นไม่ตกใจ แล้วบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่คินไม่ร้อง แถมพอหายตกใจนางหันไปดิวพัดลมหนักมาก น่าจะบวกอย่างเดียวเลย เราอะยิ่งคัน ฟันคันเหงือกอยู่นะ เจ้าพัดลมขอให้ทุกคนได้บุญกุศลประหนึ่งได้ลงมือทำเองค่ะ สาธุ